สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura วันนี้นักสืบตัวน้อยของเมืองเราช่วยหาคอนเทนต์มาอีกแล้วค่ะ โดยมันเกี่ยวกับบอลลูนที่สวนสนุก มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นบอลลูนไปให้สูงๆเลยค่ะ แน่นอนมันก็จะคล้ายๆกับที่ลิฟต์ค่ะ สังเกตไปที่ผม ตอนนี้เนี่ยตรงลงมาเป็นแนวดิ่ง และตอนนี้ล่ะที่เจ้าตัวเริ่มบ่นออกมาแล้วว่าสูงจัง สังเกตไปที่เส้นผมเลย โอ้โห ดูสลวยผิวไหวแบบนี้เนี่ย นี่มันพรีเซนเตอร์แชมพูท่านหนึ่งหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณน้องที่แนะนำมานะคะ สามารถสร้างฉากอกหักได้เลยค่ะ เพราะว่าผมเนี่ยมันดูพริ้วไหว ดูเป็น MV มากๆ งานนี้ซันซิลต้องเข้าแล้ว อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ